ใส่ผักชี วันนี้เป๊กจะมาทำต้มจืดหมูสับนะครับ วัตถุดิบหลักๆก็คือจะมีหมูสับนะครับปลาหมึกแห้ง แล้วก็กุ้งแห้งนะครับแล้วก็หัวไชเท้า กระเทียม แล้วก็รากผักชีนะครับ แล้วก็ผักชี เอากุ้งแห้งกับปลาหมึกมาแช่น้ำร้อนไว้นะครับ แช่ทิ้งไว้จนปลาหมึกมันนิ่มนะครับ ปลาหมึกมันเริ่มนิ่มแล้วนะครับ ใส่คนอร์ รากผักชี กระเทียม เกลือ น้ำเริ่มเดือดแล้วใส่หัวไชเท้า หัวไชเท้าเริ่มเปื่อยแล้วครับ แล้วก็จะใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปนะฮะ แล้วก็หมูสับ เดี๋ยวมาปรุงรสกันนะครับ ใส่ชูรส ซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาล ใส่ผักชีลงไป หอมมากเลย